ตอบกลับเพื่อนคนนี้นะครับ ใช่แล้วครับ เราใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ เป็นวัสดุปลูกนะครับ นี่ครับ นี่ในตัวนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ แช่น้ำ1คืนนะครับ กลับไปดูวิดีโอเก่าๆใต้โปรไฟล์ป่าวีได้เลยนะครับ จะมีสอนเทคนิคการใช้กาบมะพร้าวสับไว้แล้ว และปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเราใช้ตัวนี้ครับ เทอร์โมโค้ทสูตร 14 13 13 นะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ เราใส่แค่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะฮะ 1 ช้อนโต๊ะหรือหยิบมือเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปให้ห่างโคนนะครับ ทุกๆ 2 เดือนนะครับ โรยไปให้รอบๆนะครับ แค่นี้เองครับ เขาก็จะได้สารอาหารครบถ้วนนะครับ การปลูกมอนสเตอร่าไม่ยากครับ เพียงแค่ใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำ1คืน จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเทอร์โมโค้ทสูตร 14 13 13 ทุกๆ 2 เดือนนะครับ เวลาใส่ก็โรยให้รอบๆนะครับ ให้ห่างๆโคนนิดนึงนะครับผมสำหรับปุ๋ยเทอร์โมโค้ทสูตร 14 13 13 นี้ ใครอยากสั่งซื้อกดลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ